สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ดิฉันทัศวรรณศรีลาสอนนะคะ ทีมงานจากเว็บไซต์รักบ้านเกิด ดอท คอม ค่ะ วันนี้ก็พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษค่ะ มาพบกับคุณไพฑูรย์ฝางคำค่ะ สวัสดีค่ะคุณไพฑูรย์
ครับ สวัสดีครับ
คุณไพฑูรย์ก็เป็นเกษตรกรดีเด่นสาขาอาชีพทำนาค่ะ เจ้าของรางวัลเกษตรกรสำนึกรักบ้านเกิดประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ค่ะ สำหรับวันนี้คุณไพฑูรย์ก็มีเทคนิคดีๆมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ เป็นเทคนิคอะไรคะคุณไพฑูรย์
ครับ เป็นการปลูกพืชตระกูลถั่ว เพื่อเพิ่มอินทรีย์วัตถุ และก็เป็นการปรับปรุงบำรุงดิน และเป็นการตรึงไนโตรเจนให้กับนาข้าว
ค่ะ ค่ะ
รวมทั้งเป็นการสร้างรายได้เพิ่มหลังการทำนาด้วยครับ
ค่ะ แล้วเทคนิคดีๆนี้นะคะ คุณไพฑูรย์ก็มีความยินดีในการเผยแพร่ผ่านทางเว็บไซต์ รักบ้านเกิด ดอท คอม นะคะ
ครับผม
ค่ะ ในการปลูกพืชตระกูลถั่วหลังนาเนี่ยค่ะ ส่วนใหญ่คุณไพฑูรย์จะปลูก เอ่อ พืชชนิดไหนอะคะ ถั่วอะไร
ครับในช่วงแรกๆนะครับ ผมก็จะปลูกเป็นพวกถั่วพร้าปอเทือง ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากพัฒนาที่ดิน
ค่ะ
นะครับ แต่เนื่องจากว่าถั่วพร้าปอเทืองเนี่ยเป็นการสร้างรายได้ค่อนข้างน้อย
ค่ะ
นะครับ และตลาดแคบนะครับ ตอนหลังเราก็มาปลูกถั่วเหลือง
ค่ะ ค่ะ
นะครับ หลังนา เพราะว่าถั่วเหลืองเนี่ย ข้อดีของถั่วเหลืองก็คือ หนึ่ง ต้องการน้ำน้อยนะครับ
ค่ะ
สอง ให้อินทรีย์วัตถุเยอะ และก็ตรึงไนโตรเจนได้เยอะ
ค่ะ
กว่าพืชตระกูลถั่วอย่างอื่น และก็ที่สำคัญนะครับ
ค่ะ
เม็ดเนี่ยสามารถที่จะขายสร้างรายได้เป็นมูลค่าเพิ่มได้ดีกว่าพืชตระกูลถั่วอย่างอื่นครับผม
ค่ะ แล้วเราปลูกช่วงไหนคะ ประมาณเดือนไหนที่ปลูกถั่วเหลืองอะค่ะ
ครับก็ผมหลังจากเกี่ยวข้าวเสร็จประมาณธันวาใช่ไหมครับ ผมก็จะไถกบตอฟาง
ค่ะ
แล้วก็จะหว่านถั่วเลยครับผม
ค่ะ
หว่านถั่วเสร็จแล้วก็ดูแล ตามปกตินะครับอยู่ประมาณ
ค่ะ
สี่สิบห้า วันเขาก็จะออกดอกนะครับ
ค่ะ
ประมาณ เจ็ดสิบห้า วันฝักก็จะเริ่มแก่ ประมาณ เก้าสิบ วันถึง หนึ่งร้อยสิบ วันเนี่ยเราก็สามารถเก็บเกี่ยวถั่วขายได้
ค่ะ แล้วถั่วนี่ต้องใช้เมล็ดพันธุ์หรือว่าต้นทุนในการปลูกไร่หนึ่งนี่ประมาณเท่าไหร่อะคะ
อ๋อไม่ไม่ไม่เยอะนะครับ ถ้าเราหว่านเนี่ยอย่างที่ผมหว่านเนี่ยใช้ ยี่สิบ กิโลกรัมต่อไร่
ค่ะ
ต้นทุนก็เม็ดพันธุ์เนี่ยผมซื้อมากิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท ก็ตกแค่
ค่ะ
สี่ร้อย บาทเอง
ค่ะ
นะครับ แต่หลังจากที่เราปลูกไปแล้วเนี่ยนะครับ เราเก็บเกี่ยวไร่หนึ่งก็ได้ประมาณ สองร้อย โลถึง สองร้อยห้าสิบ โล
ค่ะ
เราก็ขายได้อยู่ประมาณ สามพันห้าร้อย เราก็จะมีรายได้จากการขายถั่ว
ค่ะต่อไร่ ค่ะ
ครับผม
มีรายได้จากการขายถั่วประมาณ สามพันห้าร้อย บาทต่อไร่
ต่อต่อไร่ครับ
ค่ะ หลังจาก เอ่อ เก็บเกี่ยวเมล็ดพันธุ์ถั่วแล้ว ถ้าเกิดว่าเราจะไถกลบเพื่อปรับปรุงดินเราทำยังไงอะคะ
ครับ ก็ปกติเราปลูกในช่วงประมาณปลายธันวาหรือต้นมกรานะครับ เราก็จะไปเก็บเกี่ยวประมาณต้นเมษา
ค่ะ
หลังจากเราเก็บเกี่ยวเสร็จปั๊บเราก็ไถกลบซากถั่วเลย เราก็จะได้อินทรีย์วัตถุ
ค่ะ
ในนาเพิ่มขึ้นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ในรากถั่วก็จะมีไนโตรเจนอยู่ ก็จะทำให้ เราปลูกข้าวในฤดูกาลถัดไปเนี่ยก็จะลดการใช้ปุ๋ยเคมีลงได้เยอะเลยครับ
อืมก็เป็นวิธีการหนึ่งที่ช่วยเติมอินทรีย์วัตถุในดิน
ครับ
ลดการใช้ปุ๋ย
ครับ
แล้วก็ยังเป็นการสร้างรายได้เสริมให้กับเกษตรกรหลังนาด้วย
ครับ ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
ครับ ก็หลังจากที่เราไถกบเศษซากถั่วแล้วนะครับ ประมาณ เจ็ดถึงสิบห้า วันนะครับ เราก็จะทำนานะครับ โดยการดำนะครับ เพราะนาข้าวเราก็จะได้รับปุ๋ยจากเศษซากถั่วที่เน่าสลายกลายเป็นปุ๋ยให้ต้นข้าวเรา เราก็จะลดการใช้ปุ๋ยเคมีลงครับผม
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะทางทีมงานรักบ้านเกิด ดอท คอม ค่ะต้องขอขอบพระคุณคุณไพฑูรย์ฝางคำมากๆค่ะสำหรับ
ครับผม ครับยินดีครับ
เทคนิคและก็วิธีการดีๆนะคะในเรื่องของการเพิ่มอินทรีย์วัตถุแล้วก็วิธีการสร้างรายได้เสริมโดยการปลูกพืชตระกูลถั่วค่ะสำหรับวันนี้นะคะคุณผู้ชมเราสองคนต้องลาไปก่อนค่ะคุณผู้ชมสามารถติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับการเกษตรที่น่าสนใจแบบนี้ได้ที่เว็บไซต์รักบ้านเกิด ดอท คอม สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ